สวัสดีครับ พี่เมาเล่าเรื่อง วันนี้คำศัพท์และเนื้อหาอาจจะเยอะหน่อย เริ่มกันที่ในครัวเหมือนเดิมกับ kitchen appliances kitchen appliances ก็คือเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆ เช่น มันจะมี dishwasher dishwasher ก็คือเครื่องล้างจาน gas stove gas stove ก็คือเอ่อเตาแก๊สอ่า electric stove electric stove ก็คือเตาไฟฟ้า frying pan frying pan ก็คือกระทะสำหรับทอด ถ้าเป็นกระทะธรรมดาก็ pan pan ก็คือกระทะธรรมดา oven oven ก็คือเตาอบ ก๊อกน้ำ faucet faucet คือก๊อกน้ำ toaster toaster เครื่องปิ้งขนมปัง washing machine washing machine ก็คือ washing ก็คือ machine เครื่องเครื่องซักผ้านะครับ refrigerator refrigerator ก็คือตู้เย็น ตู้เย็นเนี่ยบางทีเขาจะพูดสั้นๆว่า fridge fridge แค่นั้นนะครับ เข้าใจไม่ต้องยาวถึง refrigerator บางทีเขาก็ไม่พูด refrigerator เขาแค่ fridge fridge ก็เหมือนกันเข้าใจก็คือตู้เย็น ทีนี้ ถ้าเป็นพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเช่น bowl bowl ก็คือชามเนาะแต่ถ้าอีกตัวหนึ่งก็คือโบโบลักโบลักสีดำสิริพรอำไพพงษ์นะก็ก็คือโบ B O W O คือโบเนาะอันนั้นอีกแบบหนึ่ง coffee machine coffee machine หม้อต้มกาแฟอ่า cooking pot cooking pot ก็คือหม้อต้มหม้อแกงอะครับที่เป็นต้มใส่เตาแก๊สเราก็จะมีหม้อต้มหม้อแกงตรงนี้ ถ้าเป็น pot pot ก็คือเป็นหม้อธรรมดาก็คือ pot นะครับ แล้วก็เขียงเขียงก็คือ cutting board cutting board cutting board ก็คือเขียงอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้บนโต๊ะอาหารก็เขาเรียกว่า cutlery cutlery ก็รวมไปทั้ง fork fork ก็คือส้อม spoon spoon ก็คือช้อน อย่างช้อนเล็กอย่าง teaspoon teaspoon ก็คือช้อนชา รวมไปถึง knife knife ก็คือมีดที่เราบนโต๊ะอาหารนะครับ ส่วน knife ที่เราใช้หั่นก็เหมือนกันก็มันก็เป็น knife เหมือนกันที่เราไว้หั่นข้าวหั่นของ ส่วน knife บนโต๊ะก็ก็เรียกว่า knife เหมือนกันนะครับอ่าอย่างเรามีทัพพีภาษาอังกฤษว่า ladle Ladle ก็คือทัพพี ทัพพี แล้วก็ถ้าเป็นที่ตีไข่หรือว่าตีขนมปังนะครับ ที่เป็นซีกเป็นซีกเนี่ยครับตัวนี้เขาเรียกว่า whisk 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 นะครับ ก็คือที่ตีที่ตีไข่ที่ตีขนมปัง เช่นในในบทสนทนาอาจจะมีว่าจอชเนี่ยอาจจะอยากจะเจียวไข่ใช่ไหมครับ อยากจะทำ omelette omelette ก็คือไข่เจียว เขาก็อาจจะแบบถามหาว่าไอ้ที่ตีไข่อยู่ไหน ก็อาจจะถามว่า where is the whisk? Where is the whisk? Where is the whisk? ก็คือไอ้ whisk อยู่ไหน หรือเขาอาจจะพูดว่ากำลังหาอยู่เนี่ยครับ ก้มก้มเงยเงยหาอยู่ I cannot find the whisk. I cannot find the whisk. Where is it? อย่างเงี้ยนะครับ ก็คืออย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เราก็จะตอบว่า It's in the drawer next to the fridge แค่นั้นนะฮะ It's in the drawer ก็คืออยู่ในลิ้นชัก next to the fridge next to the fridge ก็คือข้างๆตู้เย็น ลักษณะอย่างนี้นะครับ มาดูว่าเมนูอาหารวันนี้พี่เมาอยากจะเสนอ สอง เมนูที่ popular popular ก็คือเป็นที่นิยมที่สุดในอาหารไทยของเรา เริ่มต้นที่ส้มตำ เวลาเราจะดูเลอค่ามากนะครับ ถ้าเราพูดภาษาไทยแบบชัดเจน เช่นถ้าเราทับศัพท์ไปเลย สมมุติว่าเขาถามว่ามันคืออะไร เราบอกว่าส้มตำเนี่ยชัดๆเลยก็คือส้มตำเราชัดยังไงเขาก็ยังพูดไม่ชัดอยู่ดีแหละ ฝรั่งก็ส้มตำส้มตำไม่เป็นไร แต่เราเราต้องพูดให้ชัดในภาษาไทย ภาษาอังกฤษชัดไม่ชัดไม่เป็นไร ไม่ใช่ภาษาบิดรมารดาเราเนาะ แต่ว่าเราพยายามพูดให้ดี แต่ถ้าเป็นภาษาไทยเราเนี่ยต้องชัดถ้อยและชัดคำแบบผู้ประกาศข่าวสถานีเอาอย่างนั้นเลยดีกว่าเนาะ อย่างเช่นสมมุติว่าเราจะพูดนำเสนออาหารก็คือจะเป็นส้มตำ เราก็บอกว่าเป็นส้มตำ What is ส้มตำใช่ไหมครับ ก็อาจจะถามเรา เราก็จะบอกว่าเป็น spicy green papaya salad spicy unripe papaya salad green หรือหรือ unripe unripe ก็คือมันห่าม unripe นี่คือห่าม อยู่ระหว่างครึ่งสุกครึ่งดิบเนี่ยแซ่บหลายบักนั่นบักฮุงที่มันเป็นแดงๆห่ามๆเนี่ยครับเอามาตำร่วมกับบักฮุงที่มันเขียวๆเนี่ยอันนี้แซ่บอีหลี ทีนี้ green ก็คือมะละกอเขียวอะเนาะมะละกอที่มันไม่สุกเนี่ยครับก็คือ green unripe unripe ก็คือมันมันห่ามๆเนี่ยเอามาตำร่วมกันโลดเป็น spicy green or unripe spicy อ่ะ spicy green unripe papaya salad ตัวไหนก็ได้ ก็คือว่าเราจะทำส้มตำทีนี้จอร์จก็อาจจะมองว่ามันเผ็ดเนี่ยเขาจะทานไม่ได้ ก็อาจจะถามเรากลับว่า Can you make it not spicy for me please? อ่า Can you make it not spicy for me please? เราก็อาจจะบอกว่า Yes, I'll separate the chili. Yes, I'll separate the chili ก็คือได้ค่ะ ฉันก็จะแยกพริกไว้แล้วกันให้คุณเนาะอย่างนี้นะครับ I'll make it not spicy for you. I'll make it not spicy for you ก็คืออ เดี๋ยวฉันจะทำไม่เผ็ดให้คุณและกันจอร์จอ่าอย่างนี้ chili chili ก็คือพริกหรือ pepper pepper ก็คือพริกเหมือนกันนะ แต่ทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งก็คือ chilly chilly ตัวนี้คือเย็น chilly เย็นจะเยือกหนาวเย็นเงี้ย chilly chilly ที่บอกว่าไป chill chill chilly chilly นะ มันก็คล้ายๆกันออกเสียงคล้ายๆกัน แต่ลงแค่ y แทนที่จะเป็น i แค่นั้นเองนะครับในคำว่าในเลเวลของความเผ็ดเนี่ยก็จะมี not spicy ก็คือไม่เผ็ดเลย ก็คือไม่มีพริกเลย not spicy not ก็คือไม่ก็คือ no นั่นแหละ mild mild ก็คือเผ็ดน้อยนิดหน่อยอืม very spicy very spicy ก็คือเผ็ด เผ็ด ฝรั่งเผ็ดเนี่ยก็คือเผ็ดเท่าที่จะเผ็ดได้นะ ไม่ใช่แบบบ้านเราเด้อเผ็ดบ้านเฮาเคินอย่างเผ็ดสลบแบบนะครับพริกเท่ากับมะละกอที่เราตำกันนะไม่ใช่นะครับ อันนั้นรับรองท้องไส้ปั่นป่วนแน่นอน ในกรณีนี้มันจะมีในส้มตำมันจะมีทั้ง garlic garlic ก็คือ กระเทียม lemon lemon ก็คือมะนาวเหลืองอะครับ lemon นะมะนาวเหลืองแล้วก็ lime lime ก็คือมะนาวเขียวอ่าเมนูที่สองคือผัดไทยอ่าเขาถามว่าผัดไทยคืออะไร What is pad thai ก็คือผัดไทยก็คือบอกเราก็อาจจะบอกว่า it's wok fry อ่า it's wok fried rice noodle with tamarind sauce อ่าเป็นเป็น wok fried rice noodles with tamarind sauce ก็คือ wok fry เนี่ยก็ wok fry มันก็เหมือนกับ มันเป็นหม้อกระทะใหญ่ๆเนาะที่เราใช้มันเป็น wok นะฮะใหญ่ๆแบบจีนนะเราผัดให้มันโฉชะโฉชะเนี่ยถ้าเป็น pan fry ฝรั่งก็จะเป็นผู้ดีนะเป็น pan fry ใส่น้ำมันเล็กๆน้อยๆเหมือนที่เราเรียนเมื่องวดที่แล้วนะครับน้ำมันเล็กๆน้อยๆก็ pan fry ในกระทะถ้า wok fry ก็คือแบบแน่เลยครับเป็นเรื่องเป็นราวเพราะไม่งั้นเส้นจะไม่สุก It's wok fried rice noodle with tamarind sauce tamarind ก็คือมะขามนี่คือ secret ของผัดไทยเราจะมีน้ำมะขาม ไม่ได้น้ำมะขามก็ไม่ใช่ผัดไทยเนาะทีนี้เขาอาจจะถามว่า how is like how is like ก็เนี่ยครับมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็บอกอธิบายไปว่านี่แหละลักษณะของมันก็คือเป็นเป็น wok fry right เป็น wok wok fry wok fry เนาะแล้วทีนี้ผัดไทยสมมติว่าเป็นผัดไทย shrimp ผัดไทยนะครับก็อาจจะบอกว่าอาจจะบอกสักจอชว่า it's very uh, famous in Thailand it's very popular in the world อย่างนี้ก็ได้ไม่ได้ยกยอนะของเรานี่ดีจริง it's very popular in the world ผัดไทยเราโด่งดังไกลไปทั่วโลกใช่ไหมครับจอชอาจจะบอกว่า hope it's great hope it's great ก็คือหวังว่ามันคงอร่อยจริงๆนะสมคำล่ำลือของคุณเราก็บอกไปเข้าไปว่า definitely definitely เนี่ยแน่นอนหรือว่า of course of course ก็คือโอ้แน่นอนหรือ certainly certainly ก็คือ อยู่แล้วอ่า it's delicious it's excellent it's delicious ก็คือมันอร่อยมันแซ่บ it's excellent excellent ก็คือโอ้ยมันยอดเยี่ยมอยู่นะแล้วก็บอกเขาไปกลับไปเลยว่า you love it you love it คุณชอบมันแน่นอนจอชแล้วก็ส่งท้ายด้วย The special meal is not how expensive it is เนาะ The special meal is not how expensive it is อาหารที่มันมื้อพิเศษนะมันไม่ได้จำเป็นว่ามันจะแพงไม่ต้องแพง but who you have it with but who you have it with ก็คือคุณสำคัญที่ว่าเราทานกับใคร เหมือนที่บอกพี่เมาเคยไปอาหารมื้อหรูมาหลายที่ทั่วโลกเนาะมันยังสู้กับกินข้าววัดไม่ได้เลยแซ่บกว่าฟินกว่า ความสุขสูงแบบต้นทุนต่ำส่งท้ายด้วยผลงานเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ไม่มีลิขสิทธิ์และไม่สงวนลิขสิทธิ์เพราะแต่งเองไปฟังกันเลย
จอนนี่จ้าฉันตำปลาร้ามาให้คุณ โปรดอุดหนุนฉันอยากให้คุณได้กิน
Oh my God, it's my first time I'm in. I love ผักกระถินเก็บมันมากินคู่กัน
โอ้ที่รัก ฉันมีผัดไทยมาให้คุณ มีทั้งซุปขนุนรับรองว่าคุณต้องฟิน
I love อีสาน I'm so สำราญจริงๆ I have everything I ขอพึ่งพิง Thailand
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาบ้านเรา รับรองคุณไม่เหงา เพราะไทยแลนด์เราม่วนจริง
อาหารสร้างความเข้าใจ อาหารบอกแทนได้ทั้งขอบคุณ ขอโทษ and love สวัสดีครับ